ท่ามกลางแดดร้อนๆอุปกรณ์พร้อม โอ้ ร้อนๆเลยโดดน้ำสักทีดีไหมนี่ สักตุ้มได้ไหม อวยอวยอวย อวย โอ้ เบิ่งทางสิไป คือไก่เทโน
ไม่ได้เปิดน้ำมันนะ
ครับ ใหญ่มากเลยครับนี่ อู้นี่ เขาน่าจะอยู่ ในท่อนี้แล้วครับนี่ ท่อนี้ครับนี่
มันก็มี
นี่
เต็มเลยดูดิ
เอาดิขน อุปกรณ์ขึ้นรถ มอไซค์เราจอดไปตรงหน้าร้าน ออกเดินทางครับพี่น้องครับวันนี้ครับ หาปลาครับพี่น้องครับออกเดินทางครับพี่น้องครับ กลางทุ่งนาแล้วแหละครับพี่น้องครับ วันนี้ ไปครับทีนี้ นู่นทีมงานเดินนำหน้าไปแล้วครับเซียนวุ้นครับวันนี้เราจะไปวิทย์บ่อเล็กข้างบ่อใหญ่นี่ครับนี่ ว่าปลาหนามมันลดแล้ว ลงตรงนี้เหรอไม่ได้ไปก่อน ท่ามกลางแดดร้อนๆอุปกรณ์พร้อม โอ้ ร้อนๆเลยโดดน้ำสักทีดีไหมนี่ สักตุ้มได้ไหม ลุยป่าเลยครับพี่น้องครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ย อู้อู้ อู้ ป่าเป็นป่า นี่ครับตามร่อง มีน้ำป่ะ นี่ครับร่องตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ พอทุกทีเราปีที่แล้วเราก็มา ปลาดุกมันจะขึ้นมาจากบ่อใหญ่เราขึ้นมาน้ำล้นมันก็ยังอยู่ เดี๋ยวเดินหาที่ ยิงนกก่อนครับพี่น้องครับนี่ นกน่าจะ มีเยอะอุ่นไปแล้วนู่น หลังก็จะเป็นทุ่งนา แถบนี้น้ำแห้งหมดแล้วนี่ นี่ คลอง เหลืออยู่บวกหนึ่ง ไอ้นกกินหมดแล้วหรือ น้ำก็แห้งหมดแล้วนี่ อู้นก มันมีต้นว่าอยู่แถวนี้นะ ทีนะมาขึ้นลูกว่าอยู่ ต้นว่าอยู่ไหน ไปลองดูพี่น้องครับ
แหวกไปยังแหวกให้น้ำวิ่งให้ดีนะลึกง่าย
โค้งก็คืนมาหมดแล้วดินี่ ลึกป่ะ
ที่มันน้ำมันน้อยอยู่นะ แหวกไปยังแหวกให้น้ำวิ่งให้ดีนะลึกง่าย
โค้งก็คืนมาหมดแล้วดินี่ ลึกป่ะ นี่ครับหลังจากที่เราวิทย์ไปได้สักพัก เริ่มจะไม่ไหวครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ทีมงานกลับเปียวเครื่อง มาสูบดีกว่าครับพี่น้องครับ เก็บแรงไว้จับปลาพอปลาก็มีพอผุดให้เห็นครับ น้ำก็จะค่อนข้างดำเพราะใบไม้ลงเยอะ เดี๋ยวรอทีมงาน เดี๋ยวเครื่องกลับมาก่อนครับพี่น้องครับพี่น้องถึงขั้นกลับไปเอาเครื่อง พญานาคตัวเครื่องมาเลยครับพี่น้องครับทีนี้ ทีมงานเสียวุ้นครับเอายังไงทีนี้จะแบก ไปยังไงทีนี้ ไม่ใช่งานเล็กนะเนี่ย
งานใหญ่
โอ้ย
ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
ตอนแรกเราจะทำ
งานไม่ใหญ่ได้นะวิ
งานเล็กๆมันไม่ใช่แล้วครับพี่น้องครับนี่ทีมงาน เอาไงเอากันลุยครับพี่น้องครับ นิยม ชมทุ่งวันนี้ครับนี่ ข้างบ่อใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ จัดการแบก สกลินไม่มาเหรอ นั่งอยู่นู่น
สาววิทย์แห้งเลยมั้ง
<laughs> นี่ครับ พญานาคทำกลางแดดร้อนๆนี่ครับพี่น้องครับนี่พี่น้องครับเอาไงเอากันครับ นิยม ชมทุ่งครับวันนี้ครับ ยกพญานาคไปวิทย์บ่อเล็กๆกับทีมงานนี้ครับวันนี้ครับไปยังไงก็ลุยตอนนี้ ไปครับทีนี้แบก
แบกเสร็จแล้วต้องแบกครับ
<laughs> แบก ตายเราตายเนี่ย
เอารถเข้าไม่ได้ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ ฮัลโหล ครับเหยียบเข้าลงเลย เดี๋ยวแป๊บแค่พี่วุ้น
โอ้
ลงบ่ออยู่แป๊บเดี๋ยวผมให้คุยให้ลูกหลักครับ
อวยอวยอวย อวย โอ้ เบิ่งทางสิไป คือไก่เทโน โอ้ย ชีวิต ไม่ใช่ง่ายๆนะนี่พี่น้องเอ๋ย เสียนบุญเดินดีๆอย่าทิ้ง อย่าสละเครื่องนะ สละเครื่องนี่จบเลยนะ ซ้ายขวาดูทางเดิน <laughs> ไม่ถึงเมตร โอ้ โห
แต่ก่อนแบกท่อกับพ่อตาผมต้องแบกหัวนะ
โอ้ย
ถ้าแบกหางคนนั้นต้องลงน้ำ คว้าหัวก่อนเลยผม
โอ้ย
รอบหลังพ่อตาไปคว้าหัวแล้วต้องคว้าหาง
โอ้ยโอ้ย ชีวิต นิยม ชมทุ่งครับพี่น้องครับนี่ ชีวิตเสี่ยงสละเครื่องไม่ได้เลยนะ โอ้มันก็จะถึงป่าแล้วครับเลยป่าปือด้านหลัง สักกะเลียนโอ้
เปลี่ยนน้อย
ช่วยด้วย มีแต่คนพิการมาแบก <laughs> โอ้ อวยครับทีนี้อวย
ไหวไง
ไม่อวยยังไงทีนี้ สักกะเลียนมารับที มายกลงตรงนี้เฉยๆเนี่ย มาลงก่อนกัน
ผมวางไม่ได้ที่นี่ผมต้องวาง แล้วมารับผมด้วย
เดี๋ยวเอาครับทีนี้ ทีมงาน
ไปในทิศทางที่ดี
เซียนวุ้นกำลังติดเครื่องครับ สักลินนี่ครับนี่ พญานาคเราก็ยกมาถึงที่แล้ว รอติดเครื่องอย่างเดียวพี่น้องครับนี่ รอจับด้วยเลย เอา
ไม่ใช่กระแทบ
ติดข้าง แบกท่อมาตั้งไกลครับพี่น้องครับนี่
โทรศัพท์ลมน้ำ
โทรศัพท์หล่นน้ำอีกต่างหาก
ตรงนี้เลยเนี่ยรัดตรงนี้เลยเนี่ย
ดีตะคุบทันเอา ติดไม่ติดเครื่องเย็นครับพี่น้องครับเครื่องเย็น โอ้ย เอา ทีมงานสายลุย
จะไปไหนหรอ
เอ๊ะมันยังไง
แถบเปล่า
เครื่องยังไม่ร้อน
ต้องมาดึงแถบนี้เปล่า
นี่น่ะ
เอา อยู่ตาสักลินซะ <laughs> ฝั่งไหนเนี่ย
เบรกมาตั้งเดือนว่าไม่ติดอีก
ตรงนี้
เปิดอีกนั่นเปล่า
เปิดน้ำมันเปิดอะไรหรือเปล่า
เปิดแล้วเปิดโชคไหม
จะเบรกออกนี่เลยเนี่ย
อย่าเพิ่งแบกสิสูบน้ำก่อน ฝั่งไหน ไม่เคยติดยังไง
หมดแรงแล้ว
เหยียบเครื่องด้วยเหยียบฐานขาไปด้วย เอาเร่งเร่งเร่ง ติดแล้วครับพี่น้องครับติดแล้ว
น้ำมันลงนี่ป่ะ
มาแล้วครับมาแล้วมันจะไหลคืนหรือเปล่าวุ้น เครื่องเราทำไม <laughs> วิ่งได้20เองเหรอ ตัวไหนเร่งอ่ะ เหมือนไม่ตั้งใจวิ่งยังไงไม่รู้อ่ะ
เร่งนะ
เนี่ย
เร่งนะ
<laughs>
โอ้ต้องเร่งมาตรงนี้เฮ้ยเอ้ย
โอ้ เร่งผิดข้าง เอาติดเครื่อง ไปที่นี่ยาวโอ้ นู่นครับป่ากำลังไล่กันเลยตอนนี้ แต่เครื่องเราก็ยังหยุดทำงานอยู่สักพัก พอมีตัวได้จับครับพี่น้องครับนี่
เต็มที่เลย โอ้หรือว่า
นี่
เราไม่ได้เปิดน้ำมันเนาะ
คาบ ใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้นี่ เขาน่าจะอยู่ ในท่อนี้แล้วครับนี่ ท่อนี้ครับนี่
น้ำมันก็มี
ไม่ใช่ออกมาล่ะ เนี่ยเป็นทางอยู่ รู้ตัวเงินตัวทองไม่รู้ รอยลุ่มเลยทางเดิน ติดเครื่องใหม่ครับพี่น้องครับ ทางงู
มันดับยังไง
ไปครับตอนนี้ รอน้ำแห้งครับพี่น้องครับ อะไรอ่ะ ยังรีบเรียกช่างเครื่องมาพี่น้องครับ
แต่ที่ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
รอให้น้ำแห้งเราไปจับปลานะพี่น้องครับ